สวัสดีครับ ผม YAKJEEW นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ผมแบบโคตรดีใจเลย ผมได้จดหมายจาก Google AdSense แล้วนะครับผมนี่อ่าโอ้โหแบบรอมานานมากนะครับผมกว่าจะได้เจ้าจดหมายตัวนี้นะครับในจดหมายตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีรหัส PIN นะครับผมเป็นตัวเลขหกหลักให้เรากรอกเข้าไปในบัญชี Google AdSense นะครับผมเพื่อที่จะรับรายได้จาก YouTube นั่นเองครับนี่ ถามว่ารอนานไหมก็ไม่นานนะประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนะครับสองอาทิตย์กับอีก กี่วันวะประมาณเจ็ดวันนะครับผมสองอาทิตย์กับอีกประมาณเจ็ดวันนะครับเจ้าจดหมายตัวนี้เนี่ยก็มาถึงมือผมแล้วนะครับนี่แต่ว่า กว่าจะผ่านกฎกว่าจะได้ไอกระดาษใบเนี่ยผมใช้เวลานานมากเลยนะครับตั้งแต่เปิดช่อง YouTube ใหม่ๆเลยนะช่วงนั้นเนี่ยคนติดตามคือไม่มีเลยนะศูนย์คนผู้ติดตามศูนย์คนจริงนะครับแล้วก็ ทำคอนเทนต์มาเรื่อยๆนะครับผมก็ถ้าใครติดตามช่องผมอยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าผม รีวิวโมเดล Godzilla นะครับผมโมเดลพวกสัตว์ประหลาดไคจูอะไรพวกเนี้ยแล้วก็แบบ มีไอรอนแมนบ้างนะครับผมแล้วก็รีวิวหนังนะครับผมรีวิวหนังเนี่ยเพิ่งมาทำได้ประมาณไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับผมก็พยายามทำมาเรื่อยๆนะครับผมก็พยายามแบบเอาสิ่งที่ผมชอบอะมาทำเป็นคอนเทนต์นะแบบผมชอบอ่าชอบสะสมของเล่นชอบโมเดล figure อย่างเงี้ยชอบแล้วก็ชอบดูหนังนะครับผมก็เอาสิ่งที่ผมชอบเนี่ยมาทำเป็นคอนเทนต์ลง YouTube แล้วก็วันนี้ก็มาถึงครับ นี่เลยเป็นรหัส PIN นะครับผมจาก Google AdSense ก็คือ กว่าจะได้ตัวเนี้ยก็คือผมต้องผ่านกฎ YouTube ก่อนนะครับก็คือมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะครับอ่าเท่าไหร่วะ ไอยอดดูกี่ชั่วโมงนะ สี่เออ สี่พัน ชั่วโมงนะครับผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนแล้วก็ยอดรับชมเนี่ยสะสมรวมนะ สี่พัน ชั่วโมงครับผม พอเราผ่านกฎปุ๊บนะครับเราก็เข้าไปกรอกที่อยู่นะครับผมในบัญชี Google AdSense นะครับพอเราผ่านกฎปุ๊บเราก็ต้องสมัครบัญชี Google AdSense พอสมัครปุ๊บก็ทำการกรอกที่อยู่อะไรไปนะครับแล้วก็รู้สึกว่า ก่อนจะได้ไอ ตัวเนี้ยนะครับพอเราผ่านกฎปุ๊บไม่ใช่ว่าเราจะได้ตัวนี้เลยนะพอเราผ่านกฎปุ๊บเราก็ต้องทำคลิปต่อไปเพื่อให้มีรายได้เข้ามานะครับผมมีรายได้เข้ามาให้ถึงอ่าสิบดอลนะครับผมสิบดอลลาร์สิบดอลลาร์ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสามร้อย สามร้อยหกสิบ สามร้อยแปดสิบ บาทประมาณนี้นะครับคือค่าเงินมันขึ้นขึ้นลงลงนะค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยค่าเงินแข็งมากเลยนะของ ยู เอส เอ เนี่ยตอนเนี้ยอ่าถ้าเทียบเป็นหนึ่งดอลลาร์นะหนึ่งดอลลาร์จะประมาณ สามสิบแปดบาทแล้วนะครับผมหนึ่งดอลนะสามสิบแปดบาทแต่ก่อนมันประมาณสามสิบสองบ้างสามสิบหกบ้างนะครับผมแต่ตอนนี้ขึ้นมาเยอะเลยก็ถือว่า มันก็ยากขึ้นเนาะใช่เพราะกว่าเราจะเก็บกว่าจะทำรายได้จาก YouTube ได้เนี่ยให้มันครบตามที่เขากำหนดเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาที่นานขึ้นนะครับผมนะครับแล้วก็ต้องสะสมเงินเนี่ยให้มากขึ้นนะกว่าจะถึงสิบดอลลาร์แต่ไม่เป็นไรวันนี้ ผมถึงแล้วนะครับผมนี่แล้วพอถึงสิบดอลปุ๊บเราก็จะทำการกรอกที่อยู่นะครับผมเพื่อที่จะให้ทาง Google AdSense เนี่ยส่งจดหมายตัวนี้มานะครับโอเคไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปแกะจดหมายกันเลยครับโอเคครับผมเรามาดูตัวจดหมายกันนะครับผมนี่เลยครับผมจดหมายจาก Google AdSense ครับผม นี่ก็ด้านในเนี่ยจะมีตัวเลขพินนะครับผมเป็นรหัสพินตัวเลขหกหลักนะครับ อ่ะมาดูด้านหลังกันนิดนึง อาจจะสังเกตว่าตรงนี้นะครับผมเป็นที่อยู่จากที่เขาส่งมาเนาะก็จากมาเลเซียนะครับก็ถือว่าไม่ไกลไม่ไกลนะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่อยู่ของผมเองนะครับ นี่เลย แล้วก็ต้องตัดขอบรอบๆออกนะครับผมนี่เพื่อทำการเปิดตัวจดหมายนี้ออกมานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยครับ ตัวจดหมายเนี่ยเขาก็ส่งมาทั้งอย่างนี้เลยนะครับผมก็คือมาเป็นแผ่นๆแบบนี้เลยไม่มีการใส่ซองนะครับผมซองสีน้ำตาลซองจดหมายอะไรเงี้ยก็คือไม่ใส่มาเลยนะมาอย่างนี้เลยนะครับผมมาแบบโล่งๆอย่างนี้เลยนะคือแบบไม่กลัวหายเลยนะครับโอ้โหส่งมาอย่างนี้นะครับผมแบบไม่กลัวเปียกฝนไม่กลัวเปียกน้ำเลยนะครับ ไม่มีการใส่ซองไม่มีอะไรมาทั้งสิ้น มาแบบเขาเรียกอะไรมาแบบสดๆแบบนี้เลยนะครับผมก็โอ้โห ถ้ามาอย่างนี้เนี่ยผมว่าโอกาสที่มันจะหายเนี่ยนะครับผมก็คือจดหมายสูญหายระหว่างทางเนี่ยผมว่ามันสูงนะก็คือแบบ อ่าอยากให้ Google AdSense หรือแบบทางที่เขาส่งมาเนี่ย ปรับปรุงนิดนึงนะก็ใส่ซองมาให้หน่อยนะครับอ่ะ อันนี้เป็น รหัสพินนะครับผมอันนี้ขออนุญาตปิดนะครับจะมีผมคนเดียวเท่านั้นที่เห็นตัวเลขหกหลักนี้นะครับผมนี่เลย อ่าแล้วก็มีขั้นตอนแล้วคือทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ อ่ะอันนี้เขาจะมีคำเตือนนะก็คือโปรดทราบว่าเราจะหยุดโฆษณานะครับผมผ่านบัญชีของคุณนะครับหากไม่ได้ใช้พินนี้เพื่อยืนยันตัวตนนะครับภายในสี่เดือน ก็คือพอเราได้ รับพินตัวนี้มาแล้วเนี่ยภายในสี่เดือนถ้าเราไม่ได้กรอก เลขนี้นะครับผมไปในระบบนะ เขาก็จะยกเลิกโฆษณาจากช่อง YouTube ของเรานะครับผมพอไม่มีโฆษณาปุ๊บ เราก็จะไม่มีรายได้นั่นเองนะครับโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ทำการเปิดบัญชี Google AdSense ขึ้นมาแล้วนะครับนี่เลย ก็จะสังเกตว่าตรงด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีแจ้งเตือนเนาะว่าระบบได้ระงับการชำระเงินแล้วเนื่องจากคุณต้องยืนยันที่อยู่นะครับนี่เลยสีแดงๆตรงเนี้ยแล้วก็กดเข้าไปนะครับผมที่การทำงานนะ อ่ะพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีช่องนะครับผมตรงนี้เลย ให้เราใส่รหัส PIN นะครับผมตามที่จดหมายเขาแจ้งมานะ ก็ทำการกรอกเลขเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็จะสังเกตว่าด้านใต้ของไอ้ตรงช่องตรงเนี้ยเขาจะเขียนว่าคุณสามารถป้อน PIN ได้สามครั้งนะครับผมก็คือเราป้อน PIN ห้ามผิดนะครับผมถ้าเราใส่เลขผิดเนี่ยเราอาจจะรีบกรอกเร็วเกินไปนะครับผมหรือกรอกเลขผิด ถ้าผิดเกินสามครั้งเนี่ยก็คือรหัสนี้มันจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ ก็คือต้องขอ PIN ใหม่นะ จะสังเกตว่าปุ่มด้านล่างเนี่ยจะมีคำว่าส่ง PIN อีกครั้งนะครับผมก็คือให้เขาส่งมาใหม่ แล้วก็ต้องรออีกนานเลยนะครับ แบบอาจจะเกินสองอาทิตย์นะ ก็คือแบบผมไม่รู้ว่ามันนานเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มีแบบไม่มีอะไรให้เราเช็คเลยนะครับว่าตอนเนี้ยจดหมายมันถึงไหนแล้วนะครับ ก็คือทำได้แต่รออย่างเดียวนะครับอ่ะพอเสร็จตรงนี้แล้วเราก็กรอกเลขเข้าไปครับชึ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 บนี่เลยอ่ะพอเรากรอกเลขเสร็จเราก็กดคำว่าส่งนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมในการยืนยันตัวตนและยืนยันที่อยู่นะครับผมสำหรับการกรอก PIN ก็ง่ายๆนิดเดียวนะครับผมอ่าโอเคครับมาอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับผมอันนี้จะเป็นขั้นตอนการกรอกบัญชีธนาคารของเรานะครับผมเพื่อที่จะทำการถอนเงินจาก Google AdSense มาที่บัญชีธนาคารของเรานะครับนี่เราก็เข้าไปที่ตรงการชำระเงินครับผมก็คลิกเข้าไปเลย นี่ครับเราก็กดตรงข้อมูลการชำระเงินนะครับนี่มันก็จะเด้งมาหน้านี้อ่านี่เลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับผมของผมทั้งหมดนะที่อ่าเขาก็จะจดบันทึกไว้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมทำเงินไปได้เท่าไหร่แล้วนะครับนี่เลยก็จะมีแบบว่าคำอันนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋อเขาเขาก็จะแจ้งเราว่าชำระเงินเดือนเนี่ยชำระไอชำระเงินรายเดือนเนี่ยหากมียอดรวมอย่างน้อยนะหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับผมก็วงเล็บเกณฑ์การชำระเงินอันนี้ก็คือหมายถึงเราเนี่ยต้องมีเงินสะสมในบัญชี Google AdSense นะก็คือเราต้องทำรายได้จาก YouTube เนี่ยให้ถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับผมหนึ่งร้อยดอลลาร์ก็จะประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับผมถึงจะถอนเงินออกจาก Google AdSense ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมมีอยู่แค่สิบห้าดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับก็คือแบบน้อยมากๆนะครับก็ถึงจะกรอกข้อมูลบัญชีธนาคารไปแล้วนะครับผมก็ยังไม่สามารถที่จะถอนเงินออกจาก Google AdSense ได้นะครับผมจนกว่าผมจะทำเงินได้ครบหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับถึงจะสามารถถอนเงินได้อ่ะเรามาดูวิธีการเพิ่มบัญชีธนาคารกันเลยนะครับแล้วก็กดเพิ่มตรงนี้อ่าแล้วมันก็จะเด้งมาหน้านี้ครับผมก็จะมีรหัสผู้รับเงินชื่อในบัญชีธนาคารชื่อธนาคารแล้วก็ไอ้ Swift Bit เนี่ยหรือว่า Swift Code นะครับแล้วก็หมายเลขบัญชีธนาคารของเรานะครับอันนี้ก็ต้องกรอกซ้ำสองครั้งนะครับอ่ะเรามาดูไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนเลยชื่อธนาคารเนี่ยต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ไอ้ตัว Swift Bit นะครับผมหรือว่า Swift Code นะครับก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษเช่นกันนี่เรามาดูในเว็บนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังจะกรอกไอ้ บัญชีธนาคารนะครับผมก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันแล้วเพื่อนๆก็เข้าไปดูเลยว่าเพื่อนๆอยากจะเอาชื่อจากธนาคารไหนนะเพื่อนๆมีธนาคารอะไรก็ไปกรอกกันอย่างเนี้ยมีกรุงศรีกสิกรเนี้ยผมกรุงไทยก็มีเยอะแยะเลยแต่ว่าของผมเนี่ยจะใช้เป็นกสิกรนะแล้วทำการ Copy ชื่อมานะครับจะเป็นชื่อเต็มๆชื่ออย่างถูกต้องนะที่เป็นภาษาอังกฤษของธนาคารเขาเนี่ยนะครับก็ก๊อปใส่ได้เลยแล้วก็ชื่อในบัญชีธนาคารก็คือชื่อของเราเนี่ยแหละนะครับบัญชีธนาคารนี้นะครับเราใช้ชื่ออะไรชื่อใครหรือชื่อเราเองแล้วกรอกไปต้องเป็นภาษาอังกฤษนะภาษาไทยไม่ได้เลยนะครับภาษาอังกฤษอย่างเดียว ส่วนตรงเนี้ยรหัสผู้รับเงินไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับหรือจะใส่ก็ได้แล้วแต่ถ้าใครจำได้นะส่วน Swift Code หรือ Swift Bic นะครับนี่เลยอยู่ตรงนี้นะครับทำการก๊อปไปได้เลยอันนี้จะมีของทุกธนาคารเลยนะแต่ผมเนี่ยเป็นกสิกรผมก็จะก๊อปของกสิกรมาใส่แล้วก็เลขบัญชีอ่าผมก็ใส่ไปเลยตืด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 นะครับผมเรียบร้อยแล้วก็ใส่อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันนะครับต่อมาก็จะเป็นรหัสผู้รับเงินอันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะแต่ผมผมจะใส่ไปด้วยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเคยแคปรูปไว้อยู่นะครับไอตัวเลขตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลขทั้งหมดสิบสองหลักนะครับผมก็ทำการใส่ไปได้เลยครับนี่แต่ที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพราะว่ายังไงเขาก็อ่าโอนเงินมาให้เราถูกอยู่แล้วแหละครับผมเรามีทั้งชื่อธนาคารเอ่ยหมายเลขบัญชีนะครับผมชื่อบัญชีอย่างเงี้ยแล้วก็ไอตัว Swift Bic นะครับผมนี่เลยแล้วพอเรากรอกข้อมูลครบเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะแล้วก็กดบันทึก นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ทำการ กรอกข้อมูลบัญชีธนาคารนะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับผมทีนี้เพื่อนๆก็ รอนะครับผมรอ อ่าเขาเรียกว่าอะไรสะสมรายได้ให้ครบหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับผมเพื่อที่ทำการถอนเงินออกมานะครับประมาณนี้ นะผมก็ไม่ได้ยากอะไรขั้นตอนก็มีแค่นี้เลยนะครับ มันก็จะมายากตรงที่เราต้องสะสมเงินให้ครบหนึ่งร้อยดอลลาร์นี่แหละหรือประมาณ สามพันแปดร้อย บาทนะครับผมประมาณนี้ ก็ สู้ๆนะครับผมผมเองก็ต้องอ่าทำให้ถึงเช่นกันนะครับผมก็คือต้องทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงเกณฑ์ที่กำหนดผมถึงจะ ถอนเงินออกมาใช้ได้นะครับก็ ค่อนข้างนานนะผมว่าใช้เวลานานเลยแหละนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็อย่างที่บอกไปผมยังไม่ใช่คนดังไง นะครับยังไม่ค่อยมีชื่อเสียงยอดวิวหรือว่ายอดซับเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมประมาณหลักพัน หรือบางคลิปถ้ามันแบบผมทำคลิปออกมาถูกใจคนหรือแบบมันกำลังเป็นกระแสอะไรอย่างเงี้ย อาจจะได้เยอะหน่อยอาจจะไปถึงหลักหมื่นนะแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณหลักพันนะครับก็ไม่เยอะนะคือพันวิวเนี่ยถ้าตีเป็นเป็นเงินนะเป็นเงินไทยก็จะประมาณไม่กี่สิบบาทนะครับนะพันวิวคือไม่กี่สิบบาทนะครับน้อยมากน้อยมาก โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการกรอกอ่ารหัส PIN นะครับผมจาก Google AdSense ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ ขอขอบคุณ แฟนคลับแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง YAK JEEW นะครับผมแล้วก็ขอบคุณคนที่ ติดตามตั้งแต่แบบตั้งแต่เปิดช่อง YouTube ใหม่ๆเลยนะครับตั้งแต่ที่ใช้ชื่อว่า Sai Society นะครับผมแล้วก็ต่อมาก็เปลี่ยนมาเป็นไคจู Society แล้วก็มาเปลี่ยนอีกเปลี่ยนเป็นชื่อ YAK JEEW นะครับผมซึ่ง YAK JEEW เนี่ยเป็น เอ เค เอ ของผมเองนะครับผมผมใช้ เอ เค เอ ว่า YAK JEEW อ่าตอนแรกอะผมว่าจะใช้ชื่อไคจูโซไซตี้ไปยาวๆแล้วแต่ทีนี้ รู้สึกว่ามันจะมี เหมือนมันจะซ้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันมีแบบอ่าคนที่เขาเรียกว่าอะไรมาจากช่องไคจูอ่ะแต่เป็นไคจูคิงดอมนะครับ ก็เหมือนจะมาแบบ เหมือนสับสนมั้งช่องผมคือมันมันมันเป็นคำว่าไคจูเหมือนกันไงแต่ว่าช่องไคจูคิงดอมนั่นน่ะเขาไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรแบบผมนะเขาแบบส่วนใหญ่จะผมก็เข้าเข้าไปดูช่องเขานะแล้วก็เคยเจอตัวจริงด้วย <laughs> นะครับผมเขาจะทำแบบ ข้อมูลเจาะลึกบ้างอะไรข้อมูลเกี่ยวกับพวกก็อดซิลล่าพวกสัตว์ประหลาดไคจูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะโมเดลเนี่ยเรื่องรีวิวโมเดลก็ไม่ค่อยมีนะแต่ช่องผมมาส่วนใหญ่จะรีวิวโมเดลก็อดซิลล่าซะมากกว่านะครับผมแล้วก็รีวิวหนัง ซึ่งพอชื่อมันคล้ายๆกันเนี่ยอะไรเนี่ยมันก็จะเกิดการเปรียบเทียบระหว่างช่องสองช่องที่อาจจะทำคอนเทนต์ที่มันคล้ายๆกันบ้างนะครับซึ่งผมก็ไม่ชอบไปเปรียบเทียบกับใครนะครับผมแล้วก็ที่จริงก็ไม่มีความจำเป็นที่ จะต้องไปเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับใครนะครับผม ก็เลยแบบ ในเมื่อมันมีคนเข้าใจผิดเป็นจำนวนหนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามากหรือน้อยแค่ไหนแต่มันมีอ่ะผมก็เลยเอาวะ ใช้ เอ เค เอ เราก็แล้วกันนะครับก็เลยใช้ เอ เค เอ YAK JEEW เนี่ยมาเป็นชื่อช่องนะครับแล้วผมก็คิดว่า จะใช้ชื่อ YAK JEEW เนี่ยไปอีกยาวๆเลยนะครับผมก็คือใช้ชื่อนี้ไปตลอดเลยคือจะไม่เปลี่ยนแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ คนที่ติดตามก็ขอบคุณมากจริงๆครับไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงนะวันที่ผมแบบ มีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน แล้วผ่านกฎ YouTube แล้วได้รหัส PIN แล้วนะครับผมสามารถรับรายได้จาก YouTube ได้แล้วถึงแม้มันจะไม่เยอะนะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นไปเมื่อกี้ใช่ไหมก็คือผมมีเงิน ใน YouTube แค่สิบห้าดอลลาร์นะครับสิบห้าดอลลาร์คือแบบตีเป็นเงินไทยก็ ห้าหกร้อยนะครับประมาณนี้คือมันน้อยมากนะครับช่วงนี้ผมก็ยอมรับว่าเออเรายังไม่ค่อยมีชื่อเสียงอะไรมากสักเท่าไหร่ก็พยายามไม่ท้อนะครับพยายามสู้ต่อไปอดทนทำคอนเทนต์ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะแล้วผมเชื่อว่าสักวันเนี่ยมันจะเป็นวันของผมนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ช่อง YAK JEEW ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจซื้อโมเดล Godzilla นะครับ สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ YAKJEEW ได้เลยนะครับ